ฉันเจอเธอหลังจากที่แต่งงานเข้าบ้านนี้ แต่ฉันรู้สึกเหมือนรู้จักเธอมาตลอด ฉันพยายามทำให้ดีกับเธอเพื่อที่จะช่วยใบจู สีติมันเป็นแผนร้ายของซอลิดทั้งหมด เขาใส่ร้ายใบจู ฉันพยายามโวยวายใส่เธอกับอนุรักษ์ เพราะฉันอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ใบจู ฉันรับปากว่าฉันจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ใบจูให้ได้นะ
รากินีไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมเราถึงไม่ฟังหัวใจตัวเองนะ เราสังหรณ์ใจแล้วว่ารากินีไม่ผิด ตอนเราเห็นใบจู เราเห็นเขานอนตายตรงนั้น และที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่เคยทะเลาะกัน รากินีกับใบจูสนิทกันเสมอ พวกเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยครอบครัวไว้เสมอ ฉันเสียสามีของฉันไป แต่ฉันจะไม่ยอมให้รากินีกับอนุรักษ์ต้องแยกกันแน่
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่
อนุรักษ์ปิดเครื่อง รากินีไม่ได้ทำอะไรผิด
ไฟรักนารี2ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง